สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านนายพลก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่ามีเมนูอะไรกันบ้าง ไปติดตามครับผม สำหรับร้านนายพลก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดนะครับ จะมีหมูและเนื้อไว้คอยบริการนะครับ มีหมูหมักหมูสด ตับลูกชิ้นครับ เนื้อสด เนื้อเปื่อย ตับลูกชิ้นนะฮะ ส่วนเรื่องราคานะครับ จะเริ่มต้นที่ชิมอิ่มจุกแน่น ๆ และอ้วกนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เราจะไปดูบรรยากาศสดๆ หน้าร้านนะครับผม ไป ยังไงก็ขอบคุณสำหรับลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนกันทุกๆท่านนะครับ นายพลก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดสาขามาบยางพร สวัสดีครับ